ไทยภักดี เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครส.ส.สมุทรปราการ ยึดจิตวิญญาณรบนอกแบบสู่บ้านใหญ่ นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี พร้อมด้วยนายถาวรเสนเนียม ประธานพรรคไทยภักดี พลตำรวจโทชาญเทพเสสเวช เลขาธิการพรรคไทยภักดี และผู้บริหารพรรคลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือ นายจิรศักดิ์แสงแจ่ม และนายประพลบุญริ้วนายแพทย์วรงค์กล่าวว่า แม้ไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองน้องใหม่ แต่พรรคจะรบไม่เหมือนพรรคอื่น พรรคอื่นเป็นพรรคใหญ่เหมือนกองทัพใหญ่ เช่นเดียวกับว่าที่ผู้สมัครของพรรคไทยภักดี เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่ลูกเศรษฐีบ้านใหญ่ แต่การต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณด้วยอุดมการณ์รบแบบไร้รูปแบบ รบแบบจรยุทธ์ที่มีคำว่าประชาชนอยู่ในหัวใจ เชื่อว่าไทยภักดีก็จะไม่ต่างจากเวียดนามที่ชนะอเมริกา หัวหน้าพรรคไทยภักดีกล่าวว่า ไทยภักดีจะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มีผลงานในการต่อสู้มากที่สุด พรรคการเมืองในสภาขณะนี้ใช้เงินจากทุนผูกขาด ใช้เงินจากการทุนโกงชาติ สุดท้ายก็มีนายทุนเข้ามาคุมพรรคการเมือง ตัวอย่างที่เป็นประสบการณ์ของประชาชนจังหวัดสมุทรปราการก็คือ โครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านที่ใช้เวลาเกือบ 20 ปี เสียเงินภาษีไป 30,000 ล้านบาท เสียค่าโง่อีกกว่า 9.6 พันล้านบาท ถ้าทุกอย่างดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรงไปตรงมา สมุทรปราการจะไม่มีน้ำเสียสักหยด ทางนี้ต้องชื่นชมการต่อสู้ของชาวคลองด่าน ทำให้นักการเมืองบ้านใหญ่ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ มีข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐหลายคนต้องติดคุก วันหนึ่ง ไทยภักดีจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เมื่อวันหนึ่งเราได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภา ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า พี่น้องจะไม่เคยเจอพรรคการเมืองพรรคไหนที่ทุ่มเทเอาใจใส่พี่น้องประชาชนเหมือนพรรคไทยภักดี วันใดที่ไทยภักดีได้เป็นรัฐบาล ได้ดูแลแม้หนึ่งกระทรวง แล้วพี่น้องจะติดใจเพราะไม่คิดว่าไทยภักดีจะทุ่มเทปกป้อง ดูแลผลประโยชน์ของประชาชนมากขนาดนี้ หัวหน้าพรรคไทยภักดีระบุ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.